กฤษอนงค์โดนหนุ่มกรรชัยสั่งเงียบกลางรายการหลังพยายามอธิบายดิไอคอน กฤษอนงค์ สุวรรณวงศ์เชื่อว่าหลายๆคนอาจจะอยากรู้จักสาวเก่งที่มาออกรายการโหนกระแสในช่วงตอนที่เปิดโปงดิไอคอนเมื่ออาทิตย์ก่อนนั้นคือใคร เพราะวันแรกที่ได้ฟังเธอพูดคุยประเด็นนี้ต่างคนต่างชื่นชมว่าเธอพูดดีมากมีความรู้และความน่าเชื่อถือทว่าหากใครยังจำได้มีช่วงตอนหนึ่งกฤษอนงค์ สุวรรณวงศ์โดนหนุ่มกรรชัยสั่งเงียบกลางรายการโหนกระแสหลังจากที่เธอพยายามจะอธิบายเกี่ยวกับบริษัท ดิไอคอน กรุ๊ป ว่าเป็นบริษัทที่ไปขอสคบจดแบบตลาดขายตรงและอีกอย่างก็คือจดแบบขายตรง ซึ่งสองข้อนี้มีความเหลื่อมกันอยู่ซึ่งหนุ่มกรรชัยก็บอกว่าตนเชื่อว่าบอสพอลน่าจะไปจดบริษัทเป็นแบบขายตรงก่อนจะไปถามกฤษอนงค์เพื่อความแน่ใจ ด้านกฤษอนงค์ก็อธิบายว่า บอสพอลจดแบบตลาดแบบตรงตลาดแบบตรงคือออนไลน์ก็คือผ่านทุกอย่างที่ไม่ใช่คนซึ่งก็คือสื่อโซเชียลมันมีสองอันคือขอตอนหนึ่งกับขอตอนสองไปขอตอนหนึ่งคือขายตรง เอ็ม แอล เอ็ม ผ่านคนด้านหนุ่มกรรชัยแย้งทันทีว่าเขาไม่น่าจะให้อันนี้แต่ทางกฤษอนงค์ก็อธิบายต่อว่าเขาหรือว่าบอสพอลไม่ได้อันนี้หนุ่มกรรชัยแย้งขึ้นอีกว่าแต่ผมได้ยินว่าเขาขออันนี้สคบบอกมาว่าเขาไปขออันนี้แต่สคบไม่ให้กฤษอนงค์จึงอธิบายต่อว่าเขาบอกว่าเขาไม่ได้ขอแต่สคบบอกขอหนุ่มกรรชัยจึงสวนคำถามเด็ดไปเลยว่าแล้วคุณจะเชื่อใครระหว่างสคบหรือว่าบอสพอลซึ่งกฤษอนงค์ก็บอกว่าเธอเชื่อสคบหนุ่มกรรชัยจึงบอกงั้นคุณก็ต้องพูดในมุมของสคบนะแต่คุณพูดในมุมของบอสพอลทั้งนี้กฤษอนงค์พยายามอธิบายอีกว่าตัวนี้มันมีแผนแต่ตลาดแบบตรงไม่มีแผนแล้วพฤติกรรมที่เขาทำคือมีแผน ด้านหนุ่มกรรชัยสรุปให้ฟังง่ายๆว่าเอาง่ายๆคุณพอเนี่ยเขาเคยไปขอให้ระบบขายตรงกับตลาดแบบตรงแต่เขาดันไปจดตลาดแบบตรงแบบออนไลน์ แต่กฤษอนงค์พยายามจะอธิบายให้ฟังด้วยการพูดแทรกหนุ่มกรรชัยขึ้นมาจนหนุ่มกรรชัยต้องบอกว่าให้คุณฟังผมด้วยผมขอร้องให้คุณฟังผมด้วยฟังผมหน่อย ระหว่างนั้นกฤษอนงค์ก็ได้ยกมือขอโทษพร้อมกับพูดขอโทษค่ะ ก่อนที่หนุ่มกรรชัยจะบอกว่าผมเข้าใจว่าคุณพยายามจะพูดออกมาแต่คุณฟังผมก่อนตอนนี้มันมีสองแบบคือหนึ่งเนี่ยจดแบบขายตรงถูกไหมฮะกับหนึ่งเนี่ยจดแบบตลาดแบบตรงถูกไหมฮะ คุณพอเนี่ยจดแบบตลาดแบบตรงแต่เขาไปทำเป็นขายตรงถูกไหมก็เท่านั้นประมาณนี้ผมพยายามอธิบายให้ฟังนิดนึงความหมายมันตรงกันเหมือนกันความหมายคืออันผมอันนี้แหละนะฮะ อย่างไรก็ตามหนุ่มกรรชัยยังบอกข้อมูลที่ตัวเองรู้มาอีกด้วยว่าตนรู้มาจากสคบก็คือคุณพอไปจดแบบขายตรงแต่เขาไม่ให้คุณพอลจึงต้องไปจดแบบตลาดแบบตรงแต่ดันกลับมาทำวิธีแบบตลาดขายตรง เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ติดตามดูตอนต่อไปค่ะ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ